ภาพบรรยากาศในค่ำคืนที่ฟุตซอลทีมชาติไทยลงสนามพบกับคูเวต กลายเป็นมากกว่าแค่เกมกีฬาแต่มันคือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย โดยเฉพาะในหมู่แฟนฟุตซอลเวียดนามที่ต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ากลัวเกินไป และนี่ไม่ใช่ทีมเดิมที่เราเคยรู้จัก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามคือการถล่มแบบหมดสภาพ ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ศักยภาพระดับสูงสุดของฟุตซอลไทยในยุคนี้อย่างแท้จริง ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ฟุตซอลไทยก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นอย่างชัดเจน ความเร็วในการเคลื่อนที่การยืนตำแหน่งที่มีวินัยและความแม่นยำในการต่อบอลทำให้คูเวตแทบไม่มีโอกาสได้ตั้งเกมของตัวเอง ทุกครั้งที่คูเวตพยายามขึ้นเกมรุก มักจะถูกตัดบอลกลางทางและเปลี่ยนเป็นเกมสวนกลับที่รวดเร็วของไทยทันที จังหวะแรกๆอาจยังดูเหมือนเป็นการลองเชิงแต่ไม่นานนักประตูแรกก็เกิดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายสำหรับคูเวตอย่างแท้จริง เมื่อประตูแรกเข้ามาความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด การเล่นเริ่มลื่นไหลมากขึ้นการประสานงานระหว่างผู้เล่นเป็นธรรมชาติราวกับซ้อมกันมานับพันครั้ง จังหวะเข้าทำมีความหลากหลายทั้งการยิงไกลการเข้าชาร์จหน้าประตูและลูกสูตรจากลูกตั้งเตะที่ทำให้แนวรับคูเวตปั่นป่วนอย่างหนัก ขณะที่คูเวตเองเริ่มแสดงอาการเสียขวัญ การยืนตำแหน่งเริ่มหลุดความผิดพลาดส่วนบุคคลเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทุกความผิดพลาดก็ถูกฟุตซอลไทยลงโทษอย่างเด็ดขาด ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่ทำให้แฟนบอลหลายประเทศต้องขยี้ตา เพราะมันไม่ใช่แค่การนำแต่มันคือการทิ้งห่างแบบขาดลอย เกมที่ควรจะสูสีตามชื่อชั้นของทั้งสองทีม กลับกลายเป็นการแสดงเดี่ยวของฟุตซอลไทยแทบจะฝ่ายเดียว และนี่เองที่ทำให้แฟนฟุตซอลเวียดนามเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อภาพการเล่นของไทยถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียในเวียดนาม คอมเมนต์มากมายเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไทยแข็งแกร่งขึ้นมากนี่คือทีมระดับท็อปของเอเชียจริงๆ คือหนึ่งในคอมเมนต์ที่ได้รับการกดไลค์จำนวนมาก แฟนเวียดนามหลายคนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าฟุตซอลไทยในเกมนี้ดูเหนือกว่าทุกทีมในภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจน บางคนถึงกับบอกว่าถ้าเวียดนามต้องเจอกับไทยในฟอร์มแบบนี้ โอกาสชนะมีน้อยมาก และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่สกอร์ แต่คือรูปแบบการเล่นที่มีระบบและมีคุณภาพสูง ครึ่งหลังของเกมฟุตซอลไทยไม่ได้ผ่อนเกมลงอย่างที่หลายคนคาด แต่กลับยิ่งเล่นได้อย่างดุดันและมั่นใจมากขึ้น การหมุนเวียนผู้เล่นทำได้อย่างลงตัว ตัวสำรองที่ลงมาแทนไม่ทำให้คุณภาพของเกมลดลงแม้แต่น้อย นี่คือจุดที่แฟนฟุตซอลต่างชาติ โดยเฉพาะจากเวียดนามและญี่ปุ่น เริ่มพูดถึงความลึกของทีมของไทยเพราะไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้เล่นกี่คน รูปแบบการเล่นก็ยังคงมาตรฐานสูงเหมือนเดิม ประตูแล้วประตูเล่าที่ไหลเข้ามาทำให้คูเวตแทบจะหมดแรงต้านทานผู้รักษาประตูของคูเวตต้องเผชิญกับการยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถึงแม้จะพยายามเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความร้อนแรงของแนวรุกไทยได้ เกมรับของไทยเองก็แน่นหนาไม่แพ้กัน การเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบนทำให้คูเวตแทบไม่มีพื้นที่หายใจ ทุกครั้งที่พยายามครองบอลก็จะมีผู้เล่นไทยเข้ามากดดันทันทีจนต้องเสียบอลในที่สุด หลังเกมจบลงสกอร์สุดท้ายกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตซอลเอเชียทันที คลิปไฮไลท์ถูกแชร์อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเวียดนามที่สื่อกีฬาและแฟนบอลต่างนำไปวิเคราะห์กันอย่างจริงจัง คอมเมนต์จากแฟนเวียดนามจำนวนมากสะท้อนความรู้สึกที่หลากหลาย ตั้งแต่ความยอมรับความกังวลไปจนถึงความชื่นชมอย่างตรงไปตรงมา ดูเหมือนไทยจะก้าวไปอีกระดับแล้ว เราต้องยอมรับว่าพวกเขาเร็วกว่า แข็งแรงกว่า และมีประสบการณ์มากกว่า คือเสียงหนึ่งที่สะท้อนความจริงที่หลายคนไม่อยากพูด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าฟุตซอลไทยในตอนนี้ไม่ใช่แค่ทีมที่หวังแชมป์อาเซียน แต่เป็นทีมที่สามารถท้าทายยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างอิหร่านและญี่ปุ่นได้อย่างสูสี นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากแฟนบอลตะวันออกกลางที่แสดงความตกใจไม่แพ้กัน หลายคนยอมรับว่าคูเวตไม่ควรแพ้ขาดขนาดนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างของมาตรฐานฟุตซอลในเอเชียที่กำลังเปลี่ยนไป ฟุตซอลไทยไม่ใช่ทีมที่เน้นแค่ทักษะ แต่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายและแท็กติกที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมจากภูมิภาคอื่นเริ่มรู้สึกกดดัน สำหรับแฟนบอลไทยเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือความภาคภูมิใจภาพการเล่นที่เป็นระบบมีวินัย และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทำให้หลายคนเชื่อว่าฟุตซอลไทยกำลังเดินมาถูกทาง นักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือดาวรุ่งที่ได้โอกาสลงสนาม ทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจและความกระหายชัยชนะอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาทางจิตใจของทีม ในอดีตฟุตซอลไทยเคยถูกมองว่าเล่นดีแต่ขาดความเด็ดขาดในเกมใหญ่ แต่เกมกับคูเวตครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความแน่นอนและความเชื่อมั่นในระบบของทีมไม่มีอาการตื่นสนามไม่มีความลังเลทุกจังหวะการตัดสินใจดูชัดเจนและมีเป้าหมาย นี่คือสัญญาณที่ทำให้คู่แข่งในเอเชียต้องเริ่มกลับมาประเมินไทยใหม่อีกครั้ง ในเวียดนามการถกเถียงหลังเกมยังคงดำเนินต่อไป บางคนมองว่านี่คือสัญญาณเตือนสำหรับฟุตซอลเวียดนามเอง ว่าหากไม่พัฒนาอย่างจริงจังช่องว่างกับไทยจะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ แฟนบอลหลายคนเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลเวียดนามลงทุนกับฟุตซอลมากขึ้น ทั้งในระดับเยาวชนและระดับอาชีพ เพราะพวกเขาเห็นชัดเจนแล้วว่าไทยไม่ได้หยุดนิ่ง แต่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในมุมมองของสื่อกีฬาเอเชียเกมนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในผลงานที่น่าประทับใจที่สุดของฟุตซอลไทยในช่วงหลัง ไม่ใช่แค่เพราะสกอร์ที่ขาดลอยแต่เพราะรูปแบบการเล่นที่แสดงถึงความเป็นทีมระดับสูง การเคลื่อนที่โดยไม่ต้องมีบอลการช่วยกันเล่นเกมรับและการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว ล้วนเป็นองค์ประกอบของทีมที่มีการฝึกซ้อมและวางแผนมาอย่างดี เมื่อมองไปข้างหน้าชัยชนะเหนือคูเวตครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะไทย แต่ยังส่งสารไปถึงทุกทีมในเอเชียว่า ฟุตซอลไทยพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่า เส้นทางสู่ทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปและระดับโลกยังอีกยาวไกล แต่จากสิ่งที่แสดงให้เห็นในเกมนี้ ไม่มีใครกล้าประมาททีมไทยอีกต่อไป สุดท้ายแล้วความกลัวของแฟนฟุตซอลเวียดนามไม่ใช่เรื่องเกินจริง เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่คือภาพของทีมที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายชัดเจน และมีศักยภาพที่จะสร้างปัญหาให้กับทุกทีมในเอเชีย ฟุตซอลไทยในค่ำคืนนั้นไม่ได้แค่ถล่มคูเวตจนหมดสภาพ แต่ยังถล่มความเชื่อเดิมๆของทั้งทวีปเอเชีย และประกาศอย่างชัดเจนว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดในเวลานี้อย่างแท้จริง